ที่ผ่านมาไม่นานนะครับก็มีเพื่อนของเราคนหนึ่งถามเข้ามาว่าสิ่งก่อสร้างของ Red Talon เนี่ยมันต่างกับของธรรมดายังไง โอเค มาเริ่มกันที่ Red Talon Workshop กันก่อนนะครับสำหรับ Workshop ประเภทนี้เนี่ยมันจะดีกว่า Workshop ธรรมดาอยู่พอสมควรเลยครับ อย่างแรกคือไม่ต้องเสียเวลาในการอัปเกรดเพิ่มเติมนะครับ มาถึงปุ๊บเวล 3 เลย ขั้นสูงสุดนะครับ ข้อ 2 ถึงแม้ที่บ้านของเรานะครับไม่มีไฟฟ้าใช้ แต่ตัว Workshop ก็สามารถทำงานต่อไปได้ เพราะว่าเขาเนี่ยมีแบตเตอรี่ติดตัวไว้แล้วนะครับ สามารถทำงานได้แบบ Full Option นะ ต่อมาสิ่งก่อสร้างชิ้นนี้นะครับมีชื่อว่า Red Talon Watchtower ในเรื่องของการลดค่า threat ซอมบี้บุกบ้านเนี่ย ตัวป้อมของ Red Talon นะครับจะหักลบไปเลย 6 หน่วยด้วยกัน เยอะนะ 6 หน่วยนะครับ 2. มีคนยืนเฝ้า 3 คน 3. ไม่เสียเวลาอัปเกรดมาถึงปุ๊บเป็นขั้นสูงสุด ไม่เหมือนกับ Watch Tower ธรรมดา ที่ต้องมานั่งอัปเกรดถึง 2 ขั้นด้วยกันนะครับ และถึงแม้จะอัปเกรดถึง 2 ขั้นไปแล้ว มันก็ยังดีไม่พอเท่ากับ Red Talon นะครับ ได้น้อยกว่านะครับเรื่องของการลดค่า threat ตอนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีเพื่อนๆบางท่านนะครับ คิดว่า เอ้า แล้ว Sniper Tower ของ Builder อ่ะมันดีกว่าหรือเปล่า หรือว่ามันแย่กว่าของ Red Talon คำตอบนะครับ สามารถใช้ควบคู่กันได้ จะใช้ทดแทนกันก็ได้เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ Sniper Tower จะได้เปรียบกว่าก็คือเรื่องของ Sniper Cover นะครับ เราสามารถเรียกกำลังเสริมจากเพื่อนๆในบ้านนะครับ มาช่วยยิงซอมบี้ได้ Sniper Tower แบบปกติเนี่ยมันจะหักลบค่า threat นะครับ 2 หน่วยเท่านั้น น้อยกว่า Red Talon นะครับ แต่ถ้าหากว่าเรากด Action มันจะกลายเป็นลบ 8 หน่วยทันที เยอะกว่า 2 หน่วยนะครับ ก็ถ้าที่บ้านเพื่อนๆนะมีsupply กระสุนเหลือเยอะมาก จะใช้ป้อมแบบนี้ก็ได้เหมือนกัน ใช้ควบคู่ก็ได้ อย่างน้อยคือถ้าเราสร้าง Sniper Tower เนี่ย เราก็จะได้ Sniper Cover ด้วยนะครับ ไม่แย่เลยนะ อันนี้คือใช้งานได้ดีมาก อ่ะ มาต่อครับ สิ่งก่อสร้างแบบนี้ครับ มีชื่อว่า Red Talon Bunkroom นะครับ อ่ะ เพื่อนๆนะ นึกถึงภาพของ Spartan Barrack นะครับ นึกถึงภาพก่อน แล้วย่อส่วนจาก Large Slot เนี่ย เปลี่ยนเป็น Small Slot นะครับ โอเคป่ะ Red Talon Bunkroom เนี่ย มันคือ Spartan Barrack แบบ Small Slot นะครับ ข้อเสียข้อเดียวครับ จะติดลบ Morale นะครับ 5 หน่วยด้วยกัน มันก็ไม่ได้เยอะมากหรอก แต่ทางผมก็ไม่ได้ใช้เลยครับ อ่ะ โอเคครับ มาถึงสิ่งก่อสร้างสุดท้ายแล้วครับ มีชื่อว่า Red Talon Officer Quarter นะครับ ในส่วนนี้จะเป็นการจับรวมระหว่างเล้าห้องนั่งเล่น และ latrine นะครับ หมายถึงว่าห้องส้วมอ่ะ เอามาไว้ด้วยกัน สามารถ boost morale นะครับ ค่าขวัญกำลังใจในบ้านเนี่ย ได้เยอะมาก เราจะได้บวก 10 morale นะครับ เป็น passive นะ ติดตัวไปเลย หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราใช้ action ล้างห้องน้ำก็จะได้บวก 10 เหมือนกัน เป็น 20 นะครับ นี่เยอะแล้วนะ ยังไม่พอครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ มีเครื่อง White Noise มันก็จะบวกอีก 10 เช่นกัน รวมทั้งหมดแล้วเป็น 30 morale นะครับ เยอะมาก จุกๆ ไปเลยครับ สบายๆ แต่ความมีประโยชน์เนี่ยยังไม่หมดนะครับ เราสามารถใช้ action เพิ่มเติม 3 อย่างด้วยกันได้นะครับ อย่างแรกคือ Meta Analysis ช่วยเร่ง speed ในการก่อสร้างนะครับ 20%และเร่ง speed action ในบ้าน 25%ด้วยกัน 2. Schedule Building บวก 2 แรงงาน และสุดท้ายครับ Survivor Retrospective นะครับ ช่วยเร่งค่าประสบการณ์ เก็บเลเวลไวขึ้น 33%ด้วยกัน Officer Quarter เนี่ย อันนี้แนะนำนะครับ ให้ใช้กันนะ และนี่แหละครับ คือทั้งหมดของสิ่งก่อสร้าง Red Talon ที่เพื่อนๆจะได้ข้อมูลกันไปนะครับ